โอเคครับทุกคนขอต้อนรับสู่ Minecraft นะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ในช่อง zeener เกมเมอร์ทีวี แล้วแม่งมันก็ค้างที่สุดเลยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ออกดิ เฮ้ย ตอนนี้มันค้างนะครับผมตัดต่อไม่ได้ด้วย เอาไงอะโอ้โหครับ ค้างมากครับผม มันค้างไปที่สุดเลย ผมเกลียดการค้างไปอ๋อโอเค มาแล้ว นี่ครับ skin ผม นี่ skin เท่ไหม skin เท่ไหม skin เท่ไหมจำไม่ได้ช่องตัวเองช่องอะไร ก็เลยเขียนว่าสตีฟไปก่อนนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทดลองว่าอะไรจะแพ้กับอะไรจะชนะนะครับ ก็คือเราจะสร้างบ้านสองบ้านนะครับผม แล้วให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าอะไรจะชนะนะครับผม คือผมจะวางระเบิดไว้นะครับ โอเค เริ่มเลยครับ เดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะครับ ต้องสร้างเซิร์ฟก่อน โอ้ย เพิ่งโหลดมาก็เลยต้องสร้างเซิร์ฟนะฮะอ๋อเซิร์ฟนี้จะไม่ได้ไม่ได้ โอเค เข้า เฮ้ย เข้าได้ปะเนี่ย โอเคครับ เข้าเลยครับ อีกแล้วเหรอ คือการเข้าเนี่ยครับมันยาวนานมาก แถมไอแอปเนี่ยมันตัดต่อไม่ได้ด้วยนะครับผม จริงๆนะมันตอนนี้ก็คือในช่วงวันแม่ใช่ปะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะร้องเพลงวันแม่นะครับ โอเค เดี๋ยวลอง คลิปหน้าจะร้องเพลงแน่นอน แต่ไม่ให้เห็นหน้าผมนะ <laughs> ไม่ให้เห็นหน้าผมนะ ผมจะเอาเป็นแบบทุกอย่างที่ผมถ่ายรูปกับแม่ โอเค รอก่อน นี่คือ EP แรกนะพวกผมเพิ่งทำ ผมไม่เห็นว่าพี่แชมป์เนี่ยทำโอ๊ยอะไร ผมเป็นคนที่ชอบดูคลิปพี่แชมป์มากเอ้ยพี่แชมป์เราจะไปที่หมู่บ้าน MB เอ้ย ซึ่งว่ามันแบบว่าต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกอง ผมต้องยังไงอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 5คสชเฮ้โอเคปรับ go ไม่ใช่ไม่ใช่ปรับแบบนี้แล้วก็แบบนี้ใช่ปะแล้วก็แบบนี้ ปรับให้มันไปเป็นแบบข้างล่าง น่าจะใช่ ผมทำไม่เป็นอ่ะ <laughs> ผมทำไม่เป็นอ่ะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยพิมพ์มาบอกแล้วก็เอารูปส่งมาได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> ส่งได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะลองดูกัน มาดูกันเลย โอมเพียงไม่ได้อ่ะโอเพียง ไม่ได้ครับ ลองใช้รีโมทซิว่าจะใช้ยังไงได้บ้าง โอเครีโมทคอนโทรล 1 2 3เบอร์กดเลข2 ไม่ได้อะไรเลยครับ ถ้าอย่างนั้นลองนี่ครับผม นั่นคือขวดเลมอน ซึ่งคุณไม่เห็นเพราะตอนนี้กำลังเล่นเกมมาครับนะครับ ขวดเลมอนนี่ผมกินหมดแล้ว ขวดน้ำนะครับ โอเค ลองดูกันเลย ว้าบไป ไม่ติด โอ้ my god โอเค อันนี้ก็เราก็แค่รอนะครับ โอ้ย เอาถ่ายรูปไว้รอดีกว่า นี่คือการที่ค้างนะครับผม หนึ่ง สอง สาม โอ้ยแม่ เพิ่งได้ก็ตอนเนี้ย โอ้ครับ เดี๋ยวรอกันครับ อาบ เพียง มาไหม ขึ้นไหม อาบเพียง มาอีก ขึ้น ขึ้นอีก ขึ้นอีก ขึ้น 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 โอ้ย ขึ้น ต้องขึ้น ต้องขึ้น ขึ้น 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 จงขึ้น เฮ้ย เฮ้ย ได้ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่มันป่าดงดิบนี่หว่า โอ้ นี่มันป่าดงดิบที่มีแมวกับไอ้นั่น creeper อยู่ด้วย จะหาทางออกได้ไหมเนี่ย โอเค เราก็ทำในนี้นี่แหละครับ สงสัยอาจจะได้ เอาค้างอีก อีบ้า โอ้ย ค้างอะไรตอนเนี้ย ที่นี่คือป่าดงดิบ และที่นี่ก็ไม่มีทรัพยากรอะไรเลย นอกจากแมวกับ creeper แล้ว creeper นั้นกลัวแมวเพราะอะไร ไปดูในประวัติ creeper ซึ่งประวัติ creeper นั้นคุณต้องเขียนเอง เพราะว่าผมก็ไม่รู้เลยมาก เขาบอกว่า creeper มันรักแมวเท่านั้นเอง โอเคครับผม เราจะมาปะทะกันด้วยนี่ครับ ผมจะใช้นี่ครับ บล็อกนี่นะครับ ในการระเบิด เราจะลองระเบิดนะครับ ว่าอะไรมันจะชนะนะครับผม โอเค มาระเบิดกันเลย โอเค มันต้องทำแบบนี้ใช่ปะ เท่าที่ดูมาจากคลิปของพี่แชมป์แล้ว น่าจะใช่นะฮะ แบบนี้ ชึบ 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 โอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะครับ ผมไม่ซีเรียสอะไรมาก โอเค วางระเบิดไว้นะครับ เดี๋ยวเราวางระเบิดไว้เลย ว่าอะไรมันจะชนะ อะไรมันจะแพ้ โอเค เราลองวางระเบิดเอาไว้นะครับ วางระเบิดเอาไว้เลย ผมจะใช้บล็อกไอ้นี่นะครับ กับจะใช้บล็อกของที่มันเอาไว้ drop นะครับ ทองนะครับ เราจะลองกันเลยก่อนนะครับ โอเค เริ่มครับ คอมเมนต์บอกครับว่าบล็อกทองแบบนี้นะครับ กับบล็อกเพชรนะครับ อะไรชนะ โอเค เราดูอันนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค หัวแล้วครับ อะไรครับ อะไรครับ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย หายไปเลย เดี๋ยว หายไปเลย ตรงนี้ไม่เป็นไรเลย หายไปเลยครับ เฮ้ย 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 ยอดว่ะ เฮ้ย ยอดว่ะ เฮ้ย โอ้สุดยอดมากเลยครับ อันนี้คือไม่ใช่การอะไรเลยครับ ผมแค่จะมาทดสอบให้ดูเฉยๆ เฮ้ย สุดยอดว่ะ ยอดมากเลย ต่อไปครับ ก็ต่ออะไร กับบล็อกเพชรนะครับผม เอ้ยทำไมตอนนี้มันทำดีทำไมตอนนั้นมันทำยากวะเนี่ยฮะ เออ ยอดมากเลยครับเมื่อกี้อย่างยอดอ่ะ โอ้โห แบบว่ามองไม่ทันเลยนะครับ ยอดมากเลยนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะลองดูกันอีกนะครับ คุณต้องโหวตนะครับ อันนี้จะเป็นยังไงครับ จะไม่เหลือซากหรือว่าจะสุดยอดไปนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วครับ จับตาดูมองให้ดีๆนะครับ คุณจะได้เห็นประสบการณ์ของเจ้าเพชรนี่นะครับ โอเค ดูกันเลยครับ เริ่มเลย โอเคครับ ลองดูครับ เป็นไง ระเบิดไหมอ้าว เฮ้ย โอ้ย หายไปทั้งเลย หายไปทั้งต้นเลย เฮ้ย หายไปทั้งต้นเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห โอเคครับ ทองชนะนะครับผม โอ้ยอดมาก ทองชนะครับ เพราะว่าทองไม่ทำอะไรหายเลยนะครับ เพชรนะครับแพ้ครับผม เพชรแพ้นะครับ เฮ้ย สุดยอด โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะครับกับบล็อกแบบนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สกินเท่ไหม